สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้ขอขอจะมารีวิวตัวช่วยเรื่องหน้าอกหน้าใจของสาวๆที่มีปัญหากันจ้า Hi ทุกคนใส่ชุดวิ่งชุดออกกำลังกายมาแบบนี้แต่มีปัญหามาฝากก็คือบางคนก็กลัวว่ามันจะแบบมีอะไรชูชันมันจะไม่อยู่ทรงมันจะแบบหลุดหายเหยไปตัวนี้คือคำตอบเลยจ้ะสาวๆจ๋าตัวนี้ก็คือ Chic in bra จ้าตัวนี้น้องซอฟซื้อมาฝากนะจ๊ะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงตอนแรก แต่ว่าเขามีเขียนว่าซ้ายขวาไซส์ไหนแล้วก็แบบผ้านุ่มนิ่มไหนลองมาใช้ดูสิมันจะเป็นอย่างไรเนาะทุกคนแต่ว่ามันนิ่มมากจริงๆน่าจะอยู่ทรงดีสำหรับการออกกำลังกายหรือเป็นตัวช่วยเสริมหน้าอกกันเนาะอ่ะนี่คือสภาพตอนที่เรายังไม่ใส่ฟองน้ำชิ้นนี้เข้าไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นประมาณนี้ก็ดูแบบ เหมือนจะเห็นแต่เราแป๊บดีโอ้นี่นะคะมันก็จะดูแบบว่า แบบเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ก็เมาอย่างเดียวอะไรแบบนี้อันเนาะอ่ะมาดูกันจ้ะพอใส่เข้าไปแล้วก็ ว่ามันเนียนกริบไม่เห็นคงเห็นขอบแล้วก็แบบว่าดีดู before กับ after ก็คือแบบว่าเฮ้ยดีน่าจะใส่ไปออกกำลังกายเหมาะสำหรับสาวๆ healthy อย่างเราอะโดดเด้งดึงๆยังไม่หลุดเลยจ้ะดีจริงๆเลยแล้วเขาก็คืนตัวดีแล้วก็ซักแห้งไว มากๆเลยนะจ๊ะทุกคนเหมาะจริงๆเพราะฉะนั้นลองไปหาซื้อกันดูนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้ Chic in bra จ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของขอขอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตาม TikTok ด้วยนะขอบคุณที่รับชมค่ะ